สวัสดีจ้า ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี วันนี้นำเครื่องสร้างใบอ้อยจำนวนสองตัวไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยจ้า ช่วงนี้เข้าช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วนะคะ โรงงานน้ำตาลก็เริ่มเปิดหีบรับซื้ออ้อยแล้ว นอกจากจะรับซื้อต้นอ้อยทางโรงงานน้ำตาลยังรับซื้อใบอ้อยด้วยนะคะ ลูกค้านำเครื่องสร้างใบอ้อยตัวนี้ไปสร้างใบอ้อยเพื่อให้เหลือเฉพาะลำต้นให้สะดวกสบายต่อการเก็บเกี่ยวอ้อยจ้า อ้อยที่ไม่โดนเผาจะได้ราคาดีกว่าอ้อยที่เผานะคะ อ้อยสดจะมีราคาดีกว่าอ้อยเผาและใบอ้อยที่เราสร้างออกจากลำต้น เราก็สามารถติดต่อส่งให้กับโรงงานน้ำตาลได้เพราะที่โรงงานเขาจะรับซื้อเพื่อเป็นพลังงานเชื้อเพลิง การไม่เผาใบอ้อยมีข้อดีเยอะมากจ้า นอกจากจะช่วยสร้างรายได้เสริม ยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เครื่องสร้างใบอ้อยตัวนี้มีประโยชน์เยอะ ช่วยประหยัดในเรื่องของแรงงาน และช่วยประหยัดระยะเวลาในการทำงานด้วยจ้าทำให้การตัดอ้อยมีความสะดวกรวดเร็ว และทำงานส่งให้กับโรงงานน้ำตาลได้ไวมากยิ่งขึ้น ถ้าใครปลูกอ้อยเยอะๆไล่ลอยได้ใช้เครื่องสร้างใบอ้อยตัวนี้คุ้มมาก แอนต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการสินค้าการเกษตรภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านของสาวเหน่อการเกษตรด้วยนะคะ หากใครสนใจสั่งซื้อหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องในแอปต่อต่อแอนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ และสำหรับพี่น้องในแอปสีแดงแอนก็ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์เช่นกันนะคะ และเพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ในแอปสีฟ้าสามารถทักแชทเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยจ้า